เนี่ยครับเพื่อน เต่าเนี่ยมาก่อนนะครับแล้วก็ไก่เข้ามาทีหลังแต่อยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้วครับ ดูครับเนี่ย บ้านก็กว้างเนี่ย มีที่เดินเยอะแยะครับ นะครับ ที่เดินกว้างไปหมดเลยครับบ้านกว้างครับนะครับเขาจะเดินทั่วบ้านนี่แหละครับ ทั่วบ้าน ครับ ครับ ข้างหลังนู้นข้างหลัง แถบหลังนู้นก็มีที่อยู่มีบ่อนะครับนี่เขามาอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ย ดูมองใหญ่ เต่าเขามอง <laughs> อยู่กับเพื่อน คุณช่วยอยู่กับเพื่อนเลย เต่ามาก่อนหลายปีครับ10 กว่าปี แต่ไก่มา7 ปีแล้ว ครับ คุณช่วยปะ ว่าไงลูกคุณช่วย